2 เวลาเครียดให้ยก weight อันนี้ โคตรของโคตรบทเรียนที่ดีมากของปีนี้ คือตอนที่ผมเพิ่งออกจากงานประจำอะเอาตรงๆนะผมเครียดมากๆและสิ่งหนึ่งนะที่ผมทำเป็นประจำก็คือเหมือนเชื่อแหละคือผมไปฟิตเนสครับคือคอนโดผมเนี่ยอยู่ห่างจากฟิตเนสประมาณ1โลครึ่งถึง2โลประมาณนี้ผมก็เดินไปกลับครับช่วงแรกๆเนี่ยไปบ่อยมากแบบ5วันต่อสัปดาห์หรือ6วันต่อสัปดาห์เลยแล้วก็ไปเล่นที่นู่นใช่ไหมก็เล่นที่เจ็ตเนาะแล้วก็แบบมีคุยกับพี่ๆที่เป็นเทรนเนอร์คือช่วงนั้นเอาจริงๆเวลามีใครมาถามว่าเฮ้ยมีวินัยจังทำไมมายิมบ่อยจังอะไรเงี้ยผมแชร์อย่างนี้เลยนะว่าเอาจริงปะทุกด้านในชีวิตตอนเนี้ยมันเละเทะไปหมดแล้ว อย่างน้อยนะขอให้มีสักด้านหนึ่งที่เราแบบสามารถ รักษามันได้ทำให้มันรู้สึกมั่นคงมากที่สุดอะ แล้วด้านนั้นอะคือฟิตเนสแล้วพอเราเครียดอะไรเงี้ยเราไปใส่ตรงนั้นให้เต็มที่เลยมีบางวันอะผมจำได้เลยมีวันหนึ่งอะผมเล่นยก weight อะ มันหนักเหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกผมใส่อารมณ์มากจนรู้สึกยกไปแล้วเหมือนจะร้องไห้ไปอะเพราะแบบตอนนั้นมันมีเดือนหนึ่งอะจำเดือนไม่ได้แล้วแบบ ผ่านไปจนถึงวันที่20กว่าแล้วผมยัง make money ไม่ได้สักบาทอะตอนนั้นมันเครียดมากนะเอาจริงจำได้เลยแบบยก weight ไปแล้วแบบเหมือนจะร้องไห้ไปอะไรเงี้ยแต่พอจบ session ของการยก weight มันดีขึ้นความรู้สึกเราดีขึ้นเนาะผมก็เลยมองว่าถ้าเครียดเมื่อไหร่นะครับ ไปยก weight คือคำตอบเลยครับที่จะช่วยทำให้ความรู้สึกต่อเราที่มีต่อปัญหาเนี่ย หายวับไปกับตาได้เลยหลังจบ session